สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีเผามาแล้วโอ้คือได้รถเก๋งคันสีแดงใช่ไหม ออกไหมติ เนี่ย
ออกไงตัวออกกันนึงนี่
ออกบางนึงหัน
ออกมาจากหันมานี่
โอ้
โอ้ยทีมงานกะลึงกะลาดมาแล้วพี่น้อง
โอ้ทีมงานกระเรื่องกระดาษมาเลย
ทีมงานกะลึงกะลาดมาแล้ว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 ตอนนี้
โอ้ ลูกทีม
ลูกทีม
นักดนตรีเต้ยเสด็จ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเบิ่งมีผู้ใดมาเนี่ยพี่น้องเฮา
ไป
ไปผู้ใดมาเนี่ยแม่หยังบ้านนี่คือลักจันมาฮอดบ้านนี่
ทีมงานกะลึงกะลาดมาแล้ว
โอ้
โอ้ยพี่
โอ้นี่เตียกระเป๋าใส่เสื้อผ้าพี่น้อง เอากำฟังทั้งไฟพุ่นอันนี้อาจารย์ป้อมือกีตาร์ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ฟังทั้งพุ่นเป็นอาจารย์ชาติกับอาจารย์ลั่นกำลังสิลักป่ากี้ว่าซั่น
โอ้ยสีแดงกับสีเหลืองอยู่นำกันไว้เลย
เออ ทั้งนี้ได้รอบกับจันพี่น้องเอ้าความมวลซื่นสิเกิดขึ้นณเวลานี้
ถ้าอาจารย์ปูนผู้เดียว
โอ้ถ่ายแต่พ่อยี่บวชหัวหน้าทีมงานกระเรื่องกระดาษ เอาไปไหนติดต่อเอาลองมึงดูขอป่าน้ำพญายกี้ครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ มาเด้อผู้ทั้งกำทั้งไก่ ตอนนี้มาเราสามชีวิต ทีมงานนักดนตรีเต้ยเสด็จ ตอนนี้อาจารย์ศาสตร์เราสิว่านเหียเสด็จขากรหมู
เดี๋ยวลง
ฮะ
เดี๋ยวคนลงนี่เอาไปแห่ลง อย่าเอาอันคนลงกัน
ไปยางลงไป
หา
ระวังยางให้ดีระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อบ้านนายพรานนี่นี่อันนั้นเป็นบางลั่น เทิงโคกนี่มันรอบกับจัน <laughs> หอยตรงต้น ขึ้นมานี่บ่รับผิดชอบด้วยนี่ชีวิตอันเน่าๆนี่
น้ำกับว่าอาบ
<laughs> เออน้ำก็ว่าอาบระวังให้ดีเด้อ บ่มีบ่มีบ่มี น้ำบ่ ประมาณท่วมหัวนี่ล่ะ แม่นๆ เพราะว่าจำข้อแม่โคนะ ตอนนี้สูบลงไปหลายเติบแล้ว
แตกว่าไป
อ่ะอาจารย์ชาติจะเป็นผู้โชว์จอพี่น้อง สินผู้วานเหีย ตอนนี้ทีมงานมาฮอดแล้วสามคน
สามชีวิต
สามชีวิต
ทีกับผู้ถือ
ทีก็ผู้ถือผู้ถือนี่ว่าได้ไปใจหรอก
ก่อนเสา
<laughs> ซีก้อนเทาครับ
เอาห้ามเลย นี่กำลังบ่อนอยู่
เอา
เดี๋ยวเราต้องจอบแขน
เอาลงไปพูดเราบ่อนอยู่พูด
น้ำหาง
อุ้ยบุพี่น้องไอ้เบิ่งผู้สิบ้านเนี่ยเกือโบกกับบ่ถอดพังลงน้ำไม่ทันเนี่ยใครเนาะ
เอาอีขีดมาไหมทำไมกระโดดลงไปหัวเลยครับ ย่านมืนอยู่นี่
โอ้ยาวยานมือน
หาหมองยังกัน เจ็บตัว โอ้ย
โอ้
ไม่ขอดกันกัน
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย ครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ครั้งแรก
เธอแรกจะเป็นสิละเธอแรกเป็นสิละเอ้า
น้ำมือซื้อ
บาทแรก
มาถึงน้ำไปสวดเลย
มึงถึงน้ำ
คนเดียวตกคนเดียวตก
บ่เห็น
ตกจุ๋ม
เอารุ่นกันพี่น้องรุ่นกัน
ลืมบึมบัมบ่ นี่จัด
มันบ่ตึกบ่ตับเลย บ่ ต้มลมบ่เนี่ย
บ่ต้มบ่ลม
ลมคือบ่ต่ำสักตัว
แสดงว่าวานโมเมนต์เนาะ แหบักย่างนึงแม่นแล้วเจ้าละวานอันออกเพราะจังเจาะ
ไปขวดได้ว่างั้นมันปลดอันนั้นขี้เก่ามันออก
อ่ะ เดี๋ยวป๊อบสิเป็นผู้โชว์ว่าซั่น
เดี๋ยวถ้าอีก3คลิปครับ ไปเรื่อยๆกัน
ถ่าย
มันไฟลูกแหติคุณ
มันให้ลูกแห เอ้ยเอา
โอ้หนักขี้ตมขนาดเลย
รุ่นพี่น้องบาทแรก ตึงตัง แห11ศอก
มันมีหยังเลย
มันดี โอ้ย
บ่มีหยังได้บาทแรก
โอ้ยแม่ขดใส่เกือบโบกมาหยังเนาะ
เอาแขนถอดได้ครับ
เอาแขน
ไล่เห็นไหม
พูดถึงเอาแขน
บาทแรกกระเตียวเลยพี่น้อง
แห้วเลยอ่ะอย่างโอ้ลงลงกันนั่น
เฮ้ย
จุก
ถุง
นั่งมาแรกครับสวดเหรียญตุ่มเลยเนาะ
เอามาอยากกินจี้ปลา
มีการตายกันเกิดขึ้น บอกแล้ว
ส่วนมากที่อยู่สวนพี่เด้
ผมว่า
แม่นส่วนมากเพิ่นที่อยู่สวนพี่
เขาเจียแล้วป่ะนี่
ปลามันแล่นเบือดเบือดอยู่นั่นไง
เอา บาทสอง ลุยเลย เอาให้โอกาสแก้ตัว
โอ้ยตัวขี้ไล่ถึงจะตัวนะแค่นอนบาทแรก
พุ่นไปยืนบ้านอยู่หมองต่ำๆพุ่น
อยากมื่นได้เดี๋ยว
ฮะ นั่นเมียนั่นไปยืนอยู่หมองต่ำๆน่ะ
อ่านเป็นทีดอก
ไอ้หมองต่ำๆเอาเด็กกี่วะเนาะเอาพูดได้เอากระมังมาอาจารย์ลั่นดิ
ใส่ปลา
โอ้โห เอามาใส่ปลานะ
แค่นี้สิ
เออเอาลงไปต่ำๆบ่ลมบ่ลมเสื้อไอ้นี่
มันลงไง
เสื้อไอ้นี่บ่ลม เออมันค่อยสิบานแตก ยางลงมากับมันลมเขาก็จะลงไปตัวเนาะ เออเอาเบิ่ง
โอ้คือไก่แท้
ปลาแห้ง
ที่บ้านหอดบ่ล่ะ ฮะ เนาะมองแล้วมันปอบ
ๆเอาแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้าถนัด
เสื้อหมอนี่นะ
เออหมอเรียนมา <laughs> แต่ว่าอาจารย์ป๊อบเป็นตาที่ฟางๆดิ <laughs> ใส่งานหลาย เอ้ย
โอ้
โอ้ เฮ้ย เนี่ยโอ้ยทางนั้นมาต้มกินแรงเนี่ยวันนั้น
แต่ได้ปุ่นบ่ นี่จะถอดเสื้อผ้านะ
จะคือใช่ครับรอบนี้
ย้ายศูนย์นะ
ต่ำบ่
มีดเอียนเส้น
นี่ยังเกิดขึ้นเลย
ป่าเฮียบอกกวางหนึ่งวันบ่ได้ป่าโพดไปลอกไว้
กว้างอยู่แต่ครูวานมันบ่กว้างเลย
แตกโพกออกในแม่ไฟกัน
เพราะว่าบ่มุมเจ้าหรอกไอ้
ฮะ
บ่มุมเจ้าหรอก
โอ้มจะ
แม่นบ่มันบ่มีปลาติ
นี่อยู่เลย
อันนี้มันถึกแล้วนะ
ไม่ยังสันบ่อน
มันแล่นใส่น้ำแตกเบือดเบือดอยู่ คือมันสลัดหรอบ่ครับเอามันดูบ่นี่
บ่บ่บ่
นั่น
เฮ้ยถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วโอ้มักไหม
เงี้ยเราเห็นแวบๆเห็นแวบๆเฮ้ย
เห็นแบบแล้วไม่ยังเหรอบาดนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้บเฮ้บ
คืบนี
โอ้
สองแ
่
นี่ล่ะปลาก้อยครับคุ้มแห้งครับบาทนี่
ต้ม นี่ละนี่แหละที่สอนไปน่ะมันไม่ใช่ที่ละ
ใส่หมด
น่า ถึงไหนอาจารย์ก้อยอ่ะ
เอาได้แล้วพี่น้อง
นี่ละที่สอนไปเนี่ยมันเฮ็ด
เอาเผยโฉมหนาออกมาแล้ว
มันต้องจังซี่
ได้ผมโฉมหนาออกมาแล้วโอ้โหลงน้ำเด้อ
โอ้โหโอ้โหโซสีได้เด้
หมดแดงบัดนี้
จะได้ โอ้เอาบ่เก่งตีกลองพี่น้องว่านแหก็เก่งคือกัน
เนี่ยเอ้า
เอาลงน้ำลงน้ำลง
บ่ได้กิน
บ่ได้กินซะ
จะบ่แล้วเด้คุณ
หักคอมันสิ
คุบไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาผักบุ้งใส่พวกน่ะไปยืนว่านอยู่พุ่น พุ่นเด้อฟังพุ่นเด้อพุ่นซื้อต้นยูคาลิตัสนี่โยนลงพุ่น
แกพูดสิ
เมียนซื้อตั้งแต่ต้นยูคาลิตัสน่ะ
ตัวนี้ไงน่ะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้คือต่างล่มแต่เนาะ
โอ้หวานแห้งๆมีแห้งแต่ได้สัตว์ออกให้เบิดเลย เฮียอีพ่อพยาบาลเนี่ยน่ะ พยาบาลพ่น ในนายย่างไม่หันน่ะฟ้าน้องหันน่ะ เอาได้สองแล้วพี่น้อง
ถอดเสื้อแล้วนะ
เอามาเบิ่งดูนักดนตรี
อย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่
กูว่าถอดเสื้อแล้วนะ
เกือบแล้วมึงตาย
ถอดเกือบแล้ว จานชาติถอดเกือบแล้วพี่น้อง
มือนแม่เดี๋ยวมันหัวเสียบ
ยึดออกแห้งเลย
มองไหน แกเอาแกติ
เอาไปเลยใส่เก่าไปไม่ยังอ่ะ
เหยียบน้ำ
เอาลงน้ำเบิดเด้อฮึบ
เอ้ยตึกแหอะไรเงี้ยผู้ใดเฮ็ดได้
เอามาลุ้นกัน บาทนี่บาทที่สาม บาทที่สามบาทที่สาม ตามปะ
ตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ยตามอยู่ดิตามแล้ววะสันตามเอาจานลั่นจะลงไปหมด
บ่คือ
บ่คือว่าสัน
ตำตึงอยู่ดิ
ทำถึงอยู่ปั๊บปั๊บปั๊บ
เห่าเอาซะแหมันเห่า
ปั๊บปั๊บมาหมดปั๊บ
แหมันพ่อบุกเลยจริง
ทีมงานก็เรื่องกระลาด เอาปลามาปล่อยไว้ให้พี่ให้น้องนี่กินสิละย่ามมั่งสิละไม่ยังอ่ะ คือสีว่า
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเหรอทีคอยเด้อ ตึงตัง
ตรวจได้
โดดกระโดด แตะหุ่นกระโดดแล้วครับ
โอ้ยทั้งโคกนี่เด้อ
คนละมอง
คือต่ำอยู่
เดี๋ยว ใจเย็นนั่นเด้
นั่นออกซ้ำ
โอ้
โอ้ยปลาคอ
โอ้โหออกซ้ำ
ปลาคอปลาตุ่ม
เอาถุงตัวนี้
นั่นเด้
หวี
ไปกระเดือดครับ
ปลาควาสิต่ำมั้งหัน
ปลาคอต่ำออกแล้ว
คือออกได้ปะ
ไปจากเลย
เออเอาไหมเอาไหม
ตัวนี้
นี่แหละถ้ามุดลงไปเลยปุ๊บขึ้นหน้าไม่เลย
ของแล้วพี่น้องบาดดิ ของส่งแล้วบาด เอาพี่เอาวางพี่
ผู้สีเป้านี่
ผู้สี่เป้านี่ละพูดเนี่ยพิษกูมูนี่ ถ้าสั่งก็ลงแกนั่นก็ได้
เอานี่ล่ะ
ตามน้องหัน มันจิกวมจันดิกวมจัน เยี่ยมจิกวมจัน
เอานี่สั่น
คันได้ถอดรองเท้าเราลงไปเลยน้องนี่เอาท่ามุมเลย
ตอนน้ำเขาอยากน้ำส่งคือเขา
โอ้แก้ทรงได้บาดนี่ เอาเลย เอ้ย
โอ้ย จะได้กินบ้าง
แสดงว่าจานต้องหันอีกไล่หนึ่งครับมันไปไล่ขาง
ต่ำมั้ บ่ต่ำ ต่ำอยู่ในกระคู่
หยุดอยู่บาทหนึ่ง
อยู่นี่บ่
แม่นบ่บุ
คอยก่อน
หยุดอยู่ดอกเว้ย
นึกอยู่บ่
นั่น
ฮะคอย
ตาย
คอยคอยคอย
นั่น
ไปยังโอ้ยมันถุง
ถุงปุ๋ยปอบเอ้ยแล้วลงไปวะ
นี่มันไฟอยู่นี่นี่มันไฟอยู่นี่นี่
ให้ถุงปุ๋ยเหรอบ่
แม่นบ่
เอามาค่อยค่อยค่อยห้าวขึ้นมา
ค่อยๆใจเย็นครับใจเย็น
เออใจเย็นใจเย็น
โอ้ยว้า
นี่ดิ
เอ้ยนั่นเด้สองแล้วนั่นน่ะ
เออ
สองสาม สองสาม
โอเคเลยบาดค่อยโอ้ยออกแล้ว
พอแล้ว
เป็นไง
พอแล้วบ้านนี้พอแล้ว
โอ้บาทนี่จังขนาดได้บาทนี่
โอ้ยบังเดียวเลยครับ
บังเดียว <laughs> เบ้ยเป็นไงปั๊บ
นี่แหละ ที่ละซ้อนไว้นั่นน่ะ
โอ้นี่นะ
จำไว้ว่าที่
เอ้ยเฮ็ดเล่นเสื้อที่แรก
เออโอ้ยโอเคครับพี่น้องครับอ่ะสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสุขูสุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมือนี้ขอบคุณทีมงาน เพื่อนฝูงน้องนุ่งมาเยี่ยมยามถามข่าวพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ